OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะ มีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้ไม่เทียบค่าพลัง Justin Kluivert นะครับผม ค่อนข้างโอเคนะคนนี้นะ ถ้าเทียบกับ เดี๋ยวนะ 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 ถ้าเทียบกับ อืม ตัวนี้ Hole Player เหมือนกัน ฟีเจอร์เขียวเหมือนกัน น่าจะเดือดอยู่นะ เดี๋ยวสลับข้างก่อน สลับข้างก่อนนะเอาตัวล่าสุดไว้ฝั่งซ้าย ตัวเก่าไว้ฝั่งขวา ล่าสุดมี boost ปรับ เก้าสิบเก้า กับ เก้าสิบเจ็ด ตัว เก้าสิบเก้า เหรอ ตัว เก้าสิบเจ็ด เนี่ย ได้ลูกตั้งเตะ วันนี้ผมว่ามัน มันใครก็ได้นะ ลูกตั้งเตะยิงใครก็ได้แหละ นะฮะ แต่ได้เปิดบอล ได้เปิดบอล โอ้โห หลักๆ ล่าสุดดีกว่านะ ล่าสุดได้เกมรุกได้ครองบอล ได้จบสกอร์ที่ค่อนข้างจะคมนะ มีพลังการยิงนะ speed ต้น balance แล้วก็ stamina เยอะกว่า ถ้าไม่ติด boost ล่ะ โอ้ ถ้าไม่ติด boost ก็ยังเป็นตัวล่าสุดที่ดีกว่าอยู่ดีว่ะ เอาจริงนะ นะฮะ อืม โอเค ล่าสุดดีกว่า นะ ตัวเก่าเนี่ยมันไปบวกลูกตั้งเตะเยอะ ซึ่งมัน มัน มันใครก็ได้ไง ลูกตั้งเตะเนี่ยมันใครก็ได้นะครับผม ใครจะเปิดจะได้ก็ได้ ใครจะยิงฟรีคิกก็ได้ไง มันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ได้เกมรับอ่ะ มันก็มัน มันก็แดงอยู่แล้วนะ นะ โอเค นะฮะ ล่าสุดดีกว่า นะสำหรับไคลเบิร์ต ตัวนี้ roaming flank เหรอ เอา hole player ก่อนแล้วกัน โอ้โห ตัวนี้ตัวฟรีนะ ตัวฟรีที่ที่ใช้ดาวเลขช่วงนั้นนะ ที่ ที่ลูกตำนานนะ พวกลูกลูกตำนานนะ นะ เก้าเจ็ด เหมือนกันว่ะ แต่ได้เลี้ยงบอล ได้จ่ายบอลนะ ได้เลี้ยงบอล ได้จ่ายบอล ได้ speed ได้ speed ต้น ได้ ได้ balance เฮ้ย เฮ้ย โอเคเลยนะ ตัว เก้าเจ็ด โอเคนะ นะ แต่ตัวล่าสุดเนี่ย มาได้เกมรุกนะ ได้ ball control ได้แล้วบอลกับตัว ได้จบสกอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะ จบสกอร์บวกสิบสี่อ่ะ เยอะไปล่ะ บวกสิบสี่อ่ะ นะครับผม แล้วก็ได้ aggression ได้พลังการยิง ได้แข็งแกร่ง ได้กระโดด ได้ stamina นะครับผม stat หลักๆเนี่ย stat หลักๆเหรอ หลักๆเหรอ หลักๆเลยเหรอ ก็ คือตัวเก่าเนี่ยบวก บวกเยอะไหมก็ ก็เยอะนะ โดยเฉพาะจ่ายบอลเนี่ยบวกเยอะนะ จ่ายบอลบวกแต่ข้างล่างเนี่ยบวกอย่างละหนึ่ง มี balance บวกสาม อืม อาจจะดูสูสี แต่ตัวล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องกว่านะ ครบเครื่องกว่าตรงที่ว่าเกมรุกได้ ครองบอลโดยรวมเนี่ยดีกว่า แต่จ่ายบอลเนี่ยสู้ตัวเก่าไม่ได้ แค่นั้นเองนะ แต่จบสกอร์ดีกว่าเยอะมากนะ ดีกว่าเยอะ พลังการยิงอย่างเงี้ยนะครับผมยิงแรงกว่าเยอะ แต่ speed ลดนะ ลด ลดหนึ่งก็ไม่เป็นไร เอาจริงนะ ได้แข็งแกร่งมาเยอะนะ แล้วก็ stamina นะครับผม อืม ไฮลาสุดนะ ถ้าเป็น roaming flank เหรอ roaming flank เก้าเจ็ด เวอร์ชันนี้ เป็นตัว League Selection อื้อหือ ครองบอลว่ะ roaming flank ครองบอลกับความเร็วเลยอะนะด้วยสไตล์อะนะเอาจริงด้วยสไตล์ด้วยตำแหน่งอะนะนะครองบอลกับความเร็วเนี่ยต้องให้ตัวตัวเก่านะคือเร็วกว่าเยอะนะเร็วกว่าเยอะพลังงานยิงดีกว่าเอ้ย balance ดีกว่า นะครับผม balance ดีกว่า นะอื้อหือแต่ตัวล่าสุดหลากหลายกว่าตรงที่ว่าตำแหน่งก็ยืนก็ยืนได้หลากหลายกว่านะนะเกมรุกดีกว่าจบสกอร์ดีกว่าจ่ายบอลดีกว่าแพ้แค่พวกครองบอลกับความเร็ว นะ อืมโอเค ถ้าจะเลือกใช้เหรอใช้ตัวล่าสุดดิ กลางรุกอย่างเจียม นะกลางรุกยืนดีนะนะครับผมจบสกอร์คมด้วย นะฮะ โอเค โอเค นะครับผมก็อยู่ที่คนที่เลือกใช้แหละส่วนปีกส่วนใหญ่คนอาจจะใช้คนอื่นไหม นะแต่ก็ก็ดีเหมือนกันนะครองบอลกับความเร็วคือมันเป็นทีเด็ดเลยแหละตัวเก่าเนี่ยนะสำหรับการยืนยืน แอล ดับเบิลยู เอฟ อะนะนะยืนริมเส้นนะนะอืมแต่ตัวล่าสุดเนี่ยยืนได้เหมือนกันนะจบสกอร์คมกว่านะแต่เหมาะกับการยืนกลางรุกมากกว่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะไคลเวิร์ดล่าสุดคือเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วส่วนตัวผมนะตัวล่าสุดคือดีที่สุดแล้วสำหรับไคลเวิร์ดนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นไลฟ์บ๊ายบาย let's go.